นี่แหละคอนสไตล์นุกปายทุกคน จะไม่ค่อยร้อง พูดอย่างเดียวเล่นอย่างเดียว แต่พี่ เอฟ ซี ก็ชอบไง บุ๋มก็ชอบ น้องเล่นคุยกันสนุกสนานร้องบ้าง เต้นบ้างเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย หมอลำก็มาจ้า ล่าสุด เนาะเออ เออ เปิดวิกหมอลำแล้วนะ ล่าสุดอ่ะนุกปายอ่ะ คือขึ้นมาก็แทบจะไม่ได้ร้องเลยจ้า ร้องสองเพลงก็ นอกนั้นก็พูด นี่แหละ นอกนั้นก็คุยกันเมาท์มอยหอยสัง เออ ปูเสื่อนั่งคุยเลยดีกว่าแบบเนี้ย ไม่ต้องลงต้องร้องไม่ต้องเล่นหรอกคนทรงคอนเสิร์ต ปูเสื่อนั่งคุยกันเลย สนุกดี เนาะ เหมือนพวกเราไลฟ์คุยกันอย่างเงี้ย ดีนะฮาดี เขาน่ารักอะทุกคน เขาแบบส่งกันอีกคนนึงก็ไม่ค่อยทันเท่าไหร่หรอกไปไปโอดิโอ ไม่ค่อยทันเพื่อนหรอก ก็ อาศัยไหลไปตามเขาแหละ เออ มึงว่ายังไงกูว่าอย่างนั้น อะไรประมาณนั้นนะเนาะ โคตรน่ารักเลยอะ
โอ้ย ขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่มางานนุกปาย ในมือนี้ เราแต่งสดเลยเดี๋ยวมึงลำด้วย ขอบคุณหลายๆที่ปูศาสตร์เบิ่งในมือนี้ บางคนก็อันขี่ มันแต่งตามตัวโนต บางคนก็อันขี่ แม่น อีหลี โอ้ย แม่นอีหลี ฮิ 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 เนาะ เอ้าช่วงร้องมึงแต่งเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาในงานนุ๊กปายวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาในงานนุ๊กปายวันนี้ทุกคนดีดี ดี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  ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณที่การุณเป็นแรงใจกลางเหนือตะวันออกใต้อยู่ภาคไหนก็ไทยคือกันอยู่ภาคไหนแล้วก็ละไทยคือกันโอกพันฮักแทนน้องพี่โลกใบนี้นะมันมันเอียงทุกสุขอยู่ที่ใจพอเพียงก็ส่งใจมาเยอะเคียงมาฝากเป็นเสียงแทนใจไม่ตีฝากเป็นเสียงแทนใจไม่ตี เอาฮานี่ฮานี่ค่อยมีแต่มวนแต่มวนเด้อละนอพี่น้องเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยจะเอิงเอ้ยจะเอิงเอ้ยก็ให้เต้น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 ใจ สุขชะตาเป็นใบเบิกทางสุขชะตาเป็นใบเบิกทางชีวิตทางทางคุกคานนานมาเปลี่ยนอีกรอยยิ้มน้ำตาแต่วันหนึ่งฟ้าเมตตาการุณคนรักมาลัยน้ำจิตจากไม่ละแฟนแต่ไกลไกลเสียงปรบมือและช่อดอกไม้ขอบคุณทุกทุกกำลังใจเจ้าชีวิตนุกจะไม่มีวันลืมเจ้าชีวิตนุกจะไม่มีวันลืม ปีมะลีปีปิด
เมื่อกี้ให้ให้ให้ผมแต่งคำว่าขอบคุณใช่ไหมครับ
แมนมันก็ทิมเคียกูรวด
ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งขี้ครับ
ครับ
แต่ไปอย่างอื่นไม่เป็นเลย ถ้าขอบคุณที่รักกัน ถ้าขอบคุณขึ้นมาจะนึกถึงเพลงนี้เลย
เพลงไหนเพลงไหน
ขอบคุณที่รักกันแบบเนี้ยมันมันก็เลยไม่รู้ว่าจะไม่ไม่รู้ว่ามันจะร้องไปทำนองหมอลำยังไงไง
ขอ เอาเอาเป็นหมอลำมาหันดูเอาเป็นหมอลำมาหันมึงลองขอบคุณที่รักกันไซเดอร์บอกว่าช่วงลำช่วงลำช่วงลำเรืองขึ้นลำเรืองขึ้น โอ้ย
ขอบคุณที่รัก เอา
อย่าขึ้นแบบนี้ขึ้นแบบนี้ไม่ใช่หมอลำ
อ่า
โอ้ย โอ้ย คืออะไร
ขอบคุณที่